MHESI NEWS สรุปข่าวเด่น อว ประจำสัปดาห์มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง อว โชว์ สิบสอง แผนงานของกระทรวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่การปฏิรูป เอ ไอ จนถึงการยกระดับประเทศไทยให้เป็น Hub ด้านอุดมศึกษาของภูมิภาค หลังจากคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาเข้าหารือขอให้กระทรวง อว ผลิต Super Teacher หรือครูวิชาชีพที่มีความเก่งและความเชี่ยวชาญสูง รวมทั้งตั้งมหาวิทยาลัยท้องถิ่นเพิ่มขึ้น โดยทำงานร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อเป็นการผลักดันมหาวิทยาลัยของไทย ให้สามารถยกระดับ ranking สูงขึ้นในระดับ Top สิบ และมุ่งไปสู่ประเทศที่มีมหาวิทยาลัยเป็นระดับต้นๆของโลกค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อว นะคะ ก็ได้กล่าวถึงแผนงานที่กระทรวง อว จะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง เรื่องที่จะทำทั้งในด้านการอุดมศึกษา และด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ข้อแรกคือปฏิรูปอุดมศึกษาด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ สอง เพิ่มโอกาสในการเข้าทำงานของบัณฑิตจบใหม่ โดยจัดให้มีงานจ็อบแฟร์ภายในต้นปีหน้าสาม การเพิ่มประสิทธิภาพของกำลังคนตามความต้องการของอุตสาหกรรม โดยให้มหาวิทยาลัยร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม สี่ เพิ่มประสิทธิภาพของระบบการพิจารณาขอตำแหน่งทางวิชาการ ห้า สนับสนุนให้มีโรงเรียนสาธิตอินเตอร์ในสาธิตที่มีความพร้อม หก ผลักดันกฎหมายจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม เจ็ด ผลักดันไทยให้เป็น Education Hub หรือศูนย์กลางด้านการอุดมศึกษา โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำจากต่างประเทศ แปด ใช้ววน เพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการ สนับสนุนอุตสาหกรรมใหม่ เก้า นำววน ไปแก้ปัญหาสำคัญของประเทศ สิบ การนำอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาค ไปสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพในท้องถิ่น สิบเอ็ด สนับสนุนเทคโนโลยีขั้นแนวหน้าของประเทศ และ สิบสอง การปฏิรูปววน อย่างต่อเนื่องค่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ กระทรวง อว โดย สอวช และบพค ร่วมกับกรมราชทัณฑ์ ลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อเดินหน้าโครงการยกระดับทักษะกำลังคนหลังกำแพง เพื่อเพิ่มความสามารถในการประกอบอาชีพ ให้ก้าวทันต่อยุคแห่งดิจิทัล โดยใช้วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศ และแนวทางของสภานโยบาย โดยเฉพาะในด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมถึงการพัฒนาทักษะ reskill และ upskill ให้กับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ นั่นก็คือกลุ่มคนหลังกำแพง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการยกระดับคุณภาพชีวิต และเพิ่มศักยภาพให้บุคคลเหล่านี้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมั่นใจค่ะ โดยความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยสนับสนุนนโยบายของกระทรวง อว ในการพัฒนากำลังคนให้ตอบสนองต่อความต้องการของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับผู้ต้องขัง เพิ่มโอกาสในการเข้าสู่ตลาดแรงงาน และส่งเสริมการประกอบสัมมาอาชีพหลังพ้นโทษ โดยตั้งเป้าให้เกิดการพัฒนากำลังคนที่มีทักษะแรงงานสูงด้านดิจิทัล เพื่อให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี อย่างน้อย หนึ่งพัน คนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ กระทรวงอวเดินหน้ายกระดับอาหารพื้นถิ่นและอาหารฟังก์ชัน เพื่อเพิ่มโอกาสทางการตลาดผ่านความร่วมมือทั้ง ห้า หน่วยงานหลักได้แก่ สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ และมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะคะ ก็ได้เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเรื่อง การบูรณาการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนิวเคลียร์ และเทคโนโลยีเครื่องเร่งอนุภาพแนวตรง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการวิจัย พัฒนานวัตกรรมการใช้ประโยชน์ ภายใต้แนวคิด ฉายรังสีปลอดภัย อาหารพื้นถิ่นปลอดโรค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการยกระดับอาหารพื้นถิ่นไทยสู่สากล และเทรนด์อาหารฟังก์ชันนะคะ ก็กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย จึงเป็นโอกาสทองให้ผู้ประกอบการนะคะ ได้พัฒนาสินค้าใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ด้านสุขภาพออกมาจำหน่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ สทนนะคะ ก็ได้ใช้ประโยชน์ของการนำเทคโนโลยีการฉายรังสี มาร่วมวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทั้งในด้านการช่วยลดปริมาณจุลินทรีย์ก่อโรค การช่วยชะลอการสุก และการช่วยยืดอายุการเก็บเกี่ยว ซึ่งจะเป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการนะคะ สามารถพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ด้านสุขภาพออกมาจำหน่ายให้คนไทยได้มีสุขภาพดีต่อไปด้วยค่ะ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้การฉายรังสีในอาหารนะคะ เป็นที่ยอมรับ และมีการใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น โดยสทนนะคะ ก็ได้ดำเนินโครงการมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ลงพื้นที่ขยายผลอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบหก ผลิตภัณฑ์ค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอวจาก MHESI NEWS ค่ะ